สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ วันสงกรานต์วันแรกมากราบคุณแม่นะครับ ก็ได้รับ ของพัสดุของพี่โทนบางแครุ่นยกฐานะนะครับพุทโธน้อยนะครับ ก็จะมาแกะตรงนี้เลยนะครับ ที่ศาลาคุณแม่เลยนะครับ เปิดออกแล้วครับ ประกอบด้วย รูปคุณแม่นะครับ ข้างหลังเป็นคาถาพระฉิมพีนะครับ ก็มีตาปั๊มเป็นโค้ดนะครับ นี่ครับสะท้อนแสงก็จะเห็นนะครับ เป็นลายน้ำ
อืม
ถุงเขียวครับ ก็จะใส่พระเอาไว้ แล้วก็มี ทางขาวครับ เรียกว่าทางขาวก้าวหน้านะครับ เป็นลายเท้าคุณแม่บุญเรือนนะครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับผม เรามาลุ้นกันเลยนะครับ
คนแก่เหงื่อตกแล้วครับ
เปิดไม่ยากครับ เพียงแค่เปิดไม่เป็นเฉยๆ อะไร อยู่ข้างบนนี่ อะไรพิมพ์อะไร โอ้โห พิมพ์ ใหญ่เนื้อปูนแดงครับผม พิมพ์ใหญ่เนื้อปูนแดงครับ เดี๋ยวเราดึงพระออกมาดูนะครับ ว่าเป็น เลขอะไรนะครับ อย่างนี้นะครับดึง ปึ๊บออกมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่เนื้อปูนเสกครับ เนื้อปูนแดงครับ ตัวจริงก็จะแดงกว่าในกล้องนิดนึงนะครับ นี่ครับบรรจุอัฐิธาตุคุณย่านะครับ คุณแม่นะครับ ปั๊มตาโค้ดนะครับ นี่เลขนะครับ1390นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ รออีก2กล่องนะครับ อีก2ลุ้นนะครับ ที่กำลังจะส่งมานะครับเดี๋ยววันนี้